ไปไปครับ
โชคดีโชคดีอ่ะตบมือสุดๆให้กำลังใจแน่ เออเอาคอยเฮ็ดคอยสร้างคอยไป
มังกี้นี่สวยนะครับ
มีเรือขนาดนั้นเลยเนาะเป็นเรือขนาด
ใช่
แห้งนี่ออกแห้งนี่ว่า
เอาไปเลยนะครับ เขาจับทุ่นเลยนะครับ ไปถึงจับทุ่นเลยนะครับ ตอนนี้เรือ
คุยบ่ได้
จุดปล่อยพร้อมแล้วนะครับ
ไปแล้ว
นะครับ
อ้าวประกาศเช็ครองน้ำหนึ่งรอบรองชนะเลิศ
เออ
รุ่น 33 ฝีพาย
รอบรองชนะเลิศนะครับ
อาเชียได้ ว่าส่งคือกันไปส่งคือกัน
สำหรับเรือ 60 ฝีพายก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับ สลับร่องน้ำไป
เออ เอาท่านเดี๋ยวจำ
จนกว่าจะรู้ผลทั้งสามลำนะครับ ว่า
เจไปนั่งรอดังโพด
ใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันนะครับ แสนคำ และก็หงส์ทอง และก็เทพสายรุ้งนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ 60 ฝีพาย ต่อจากนี้นะครับ ต่อจากรอบรองของเรือ เรือกลางโบราณนะครับ สามฝีพายต่อจากนี้
เพื่อความเร็วขึ้น เรือจิ๋วท่านก็ขึ้นไปจุดปล่อยเลย ในรอบที่สองนะ เพราะว่าตอนนี้
ห้าจิ๋วที่จับฉลากร่องน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็
มาเบิ่งงานแข่งเรือครับมื้อนี้
ไปเลยนะครับ เรือที่เข้า 1 2 3 ที่จับฉลากร่องน้ำขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่
ถ่ายของแม่ตาเทียบเรือนี่ ถ่ายที่นี่
นี่ถ่ายอยู่แถวนี่ จะมาเขาติดต่อถึงเรือใหญ่ลงมานะครับ
จะมาตัดสิทธิ์อีกนี่
เขาตัดสิทธิ์นะครับ ตอนนี้จะตัดสิทธิ์แล้วนะครับ เสียดายนะครับ เพราะว่าท่านผ่านรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
แม่นสะหวันนะเขต
สะหวันนะเขตบ่
ประมาณสี่ห้าเที่ยว
เนี่ย
จบอีกสองเที่ยวนี่ปุ๊บ กรรมการจุดปล่อยก็สิรอมาใหม่อีก
รอกลับมาอีก สามเที่ยว